สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในช่วงของ หนึ่ง คลิปกับ หนึ่ง สไลด์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมีสไลด์หนึ่งนะครับ ซึ่งผมคาดว่านักฝึกอบรมนะครับ หรือนักพัฒนาการบุคลากรต่างๆเนี่ยนะครับ น่าจะเคยได้ยินมาแล้วนะครับ นั่นคือสไลด์ของ KUSA นะครับ บางท่านนะครับก็จะเป็น KUSA บวก M เป็นครูแซมนะครับ บางท่านก็จาก KUSA บวก B เป็น KUSA แล้วแต่นะ เพราะคำว่า KUSA เนี่ยนะครับ มันเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นนะครับ เป็นกระบวนการในการเรียนรู้ทั้งหมดนะครับ ของทุกๆคนที่ทำงานร่วมกันนะครับ นั้นเรามาดูก่อนเลยครับคำว่า KUSA นะครับ ตัว K ตัวแรกนะครับก็คือคำว่า knowledge นะครับ knowledge ก็คือความรู้นะครับ ความรู้ที่เราได้มาจากการเรียนรู้นะครับ ความรู้ที่เราได้มาจากการรับรู้นะครับ หรือความรู้ที่เราได้มาจากการบอกเล่าบอกกล่าวนะครับ หรือการอ่านหนังสือก็ตามนะครับ เมื่อเรามีความรู้แล้วนะครับ ตัวที่สองก็ต้องมาเลยก็คือตัว U นะครับ ตัว U ก็คือ understand นะครับ เราต้องมีความเข้าใจด้วยนะครับ ในสิ่งที่เราเรียนรู้มา เราต้องเข้าใจ เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจนะครับ ความรู้ที่ได้มันก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ เพราะถ้าเกิดเราเข้าใจแล้วเป็นไงฮะ เราสามารถประยุกต์ความรู้ตัวนั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการทำงานได้นะครับเพราะตัวที่สามก็คือ skill นะครับ ตัว S ก็คือตัว skill นะครับ หรือทักษะนะครับนำความรู้นะครับ ความเข้าใจที่ได้ทั้งหมดนะครับ มาทำนะครับ มาปฏิบัตินะครับทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนเกิดความชำนาญนะครับ ตัวที่สี่ก็คือตัว A นะครับ attitude ก็คือเรื่องของทัศนคตินั้น เวลาทำงานเนี่ยนะครับ ทุกคนนะครับต้องมีทัศนคติที่ดีต่องานนะครับ และที่สำคัญต้องมีทัศนคติที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานนะครับ ตลอดจนหัวหน้าด้วยนะครับ และต้องมีทัศนคติที่ดีต่อองค์กรด้วยนะครับ แต่อีกอันหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยนะครับ ตัวเรานะครับต้องมีทัศนคติที่ดีต่อตัวเราเองด้วยนะครับสำหรับบางคนที่บวก M ไปเนี่ยไอตัว M เนี่ยบางคนก็ใช้คำเป็นว่า moral นะครับ ก็คือเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะครับ บางคนก็ใช้คำว่า maturity นะครับ ก็คือเรื่องของวุฒิภาวะในการทำงานต่างๆนะครับ ส่วนบางท่านที่บวกตัว B เนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องของ behavior นะครับ ก็คือเรื่องของพฤติกรรมแสดงออกในการทำงานนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนท่านใดชอบนะครับ ขอความกรุณานะครับ ช่วยกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับ ว่า หนึ่ง คลิปกับ หนึ่ง สไลด์จะเป็นเรื่องอะไร